หลวงปู่มองกระจกจริยธรรมว่าสะท้อนอะไรในตัวเราระหว่างความคิดการกระทำหรือว่าเจตนาครับ
ทุกเรื่อง ความคิด มันก็เป็น ต้นกำเนิดของการกระทำ เจตนาก็เป็นรากเหง้าของความคิด
ครับ
ถ้างั้นความคิดการกระทำเจตนา มันคือรวมแล้วเรื่องเดียวกันมันสามารถปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงได้ กระจกจริยธรรมก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงเจตนาได้กระจกจริยธรรมมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดอ่านได้กระจกจริยธรรมก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงการกระทำและคำที่พูดได้ ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันตรงต่อเป้าประสงค์ของผู้กระทำ
ครับ
ถ้าฉันจะเปลี่ยนตัวเองฉันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าคนอื่นอยากให้เปลี่ยนแต่เปลี่ยนเพราะเราเห็นว่ามันควรจะต้องเปลี่ยน เพราะฉันไม่เคยใส่ใจคือไม่ได้ฝากชีวิตไว้บนฟองน้ำลายที่กระดกบนปลายลิ้นคนอื่นอยู่แล้ว
ครับ
นะอะไรที่เราเห็นว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนนะเพราะมันไม่เป็นประโยชน์มันมีแต่โทษอย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนอย่างนี้เป็นต้น จบ
สาธุครับ